ตอนที่ 30 ความสัมพันธ์พุทธมุสลิมที่ยังคงอยู่ เสียงที่คุณอาจไม่เคยได้ยิน เสียงจากผู้หญิงและภาคประชาสังคมที่กำลังขยับขับเคลื่อนงาน ภายใต้สถานการณ์ความขัดแย้ง และภาวะยากลำบากที่ต้องร่วมก้าวข้ามให้ได้ ขอความสันติจงมีแด่ทุกท่าน สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ เสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้ โดยมีดิฉันอัศรา รัตการัน เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ คุณผู้ฟังคะ เมื่อพูดถึงปัญหาในพื้นที่นี้ สิ่งหนึ่งที่หนีกันไม่พ้นนั่นก็คือ ความเป็นกังวล เรื่องของความสัมพันธ์พุทธและมุสลิม นี่เป็นส่วนหนึ่งของเสียงคนทั่วไปที่พูดถึงเรื่องนี้ค่ะ
เหตุการณ์ยิงคนไทยพุทธยิงคนมุสลิมทำให้ชาวบ้านระแวงว่าไทยพุทธทำคนมุสลิมคนมุสลิมทำคนไทยพุทธประมาณนี้
เมื่อก่อนไทยพุทธแล้วก็มุสลิมอยู่แบบพึ่งพาซึ่งกันและกัน มีอะไรก็ปรึกษากันช่วยเหลือกันได้ ตอนนี้มันน้อยลงไม่ค่อยมีการไปมาหาสู่กัน เกิดความระแวงซึ่งกันและกัน
คนไทยมุสลิมกับคนไทยพุทธณปัจจุบันมีความรู้สึกว่าเพียงคำพูดเท่านั้นที่เชื่อใจแต่ว่าความรู้สึกลึกๆแล้วอาจจะไม่ได้เชื่อใจ 100%
เท่าที่ผ่านมาคือไปมาหาสู่กันได้ มีอะไรก็คุยกันได้ แต่ตอนนี้ไม่ได้โกรธอะไรกัน แต่ว่าเนื่องจากว่าสถานการณ์เกิดขึ้นแบบนี้ ความระแวง ความกลัวต่อคนต่างศาสนิกก็จะมีมากขึ้นนะคะ
หลายคนคงจะยอมรับนะคะว่า ความสัมพันธ์โดยทั่วไปไม่ดีเหมือนเดิม อันเนื่องมาจากความหวาดระแวง เพราะเหตุความรุนแรงที่เกิดขึ้นค่ะ คุณดวงสุดานุ้ยสุภาพ เป็นคนจากชุมชนบ้านเทรยา ตำบลตาแกะ อำเภอยะหริ่ง จังหวัดปัตตานี เธออยู่ที่นั่นมานาน เธอเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ก้าวออกมาทำงานเพื่อสังคม เช่นเดียวกันกับกะแยนะสะแลแม จากชุมชนไพรวัน อำเภอตากใบ จังหวัดนราธิวาส ที่ก็ทำงานเพื่อสังคมเช่นเดียวกัน ทั้งสองคนได้มีโอกาสนั่งคุยกัน ต่างคนต่างก็มองเห็นสภาพที่เปลี่ยนไปของความสัมพันธ์พุทธแล้วก็มุสลิมในชุมชนของตัวเองค่ะ
30 ปีที่ผ่านมาก็รู้สึกว่าคนไทยพุทธไม่เข้ามาในพื้นที่ของมุสลิมเลย เพราะว่าทั้งที่เขามีทุ่งนาเขาก็ไม่ยอมมาทำเลย เพราะว่าเขากลัว แล้วของดวงเป็นไงบ้างตอนนี้
ก็เราอยู่รวมกันนะคะไทยพุทธก็ยังอยู่รวมกับมุสลิม แต่ว่ามีแค่บางส่วนที่โยกย้ายออกไป ส่วนใหญ่คนที่อยู่ในพื้นที่คือเป็นคนที่ไม่ออกไปไหน
ก่อนเกิดเหตุตากใบนี่ คนหนึ่งที่เป็นเพื่อนดีที่สุดของเราพี่เนียนนี่แหละเราถือว่ามากับพี่น้องกันเราลำบากเขาก็ช่วยเหลือเรามา เหมือนกับพี่น้องเราเองอะไรแบบเนี้ยแล้วพอหลังๆ เกิดเหตุตากใบมาเราก็แบบนานที่จะไปหาเขาแต่บางทีเราก็ไปหาเขาเราก็บอกว่าเฮ้ยทำไมอ่ะพี่ไม่ได้เข้าในบ้านเราเขาก็บอกว่าเขากลัวเขาไม่เข้าไปแล้วเขาบอกว่ากะนะนั้นเขาไม่ได้ทำเขาแน่นอนแต่ว่าคนอื่นเขาไม่เชื่อใช่ไหมนี่แหละทำให้เราคิดว่าเอ๊ะทำไมการแตกแยก คนไทยพุทธกับคนไทยมุสลิมนี่ได้ยังไงเราก็มีคำถามของเราบ่อยๆอะไรแบบนี้ มีคนไทยผู้อยู่ในหมู่บ้านของเราสองคนเราก็พยายาม ติดต่อกับเขาให้เรามีความสัมพันธ์ไม่ใช่เราคนเดียวทุกคนเราก็อยากจะให้มีความสัมพันธ์เพราะว่าคนไทยพุทธมีสองครัวเรือนเองอยู่ในหมู่บ้านของเรา
กะยะนะคะไทยพุทธที่มีอยู่สองบ้านเนี่ย เขาอยู่กันบ้านละกี่คนคะ
ก็อยู่บ้านหนึ่งก็3 คนบ้านหนึ่งก็3 คน2 ครัวเรือนนี่6 คนเอง แล้วเขาก็บอกว่าเขาไม่อยากจะไปไหนแล้ว
แล้วเขาไม่กลัวเหรอคะกายนะในความรู้สึกของเขาที่เขาคิดว่าเขาจะอยู่ที่นั่นนะคะ
ก็ตอนนั้นกะนะได้เข้าไปเยี่ยมเพราะว่าตอนนั้นสถานการณ์รุนแรงมากใช่ไหม แล้วเราก็ถามว่ายายไม่นึกเลยว่าจะออกไปจากนี่เขาบอกว่า ยายไม่นึกแล้วยังไงก็ยายต้องอยู่ที่นี่ตลอดเพราะว่ายายก็เกิดมาที่นี่อะไรแบบนี้ แล้วเขาก็ถามเรากลับแล้วลูกล่ะลูกมาถามเราแบบนี้หมายความว่ายังไง เราก็ตอบว่าไม่มีความว่าอย่างไงเพราะว่าสถานการณ์รุนแรงมากเดี๋ยวนี้เราก็อยากจะมาเยี่ยม ยายว่ากลัวยายนี่ จะออกจากที่นี่และพอเราก็ได้ยินเขาให้คำตอบแบบนี้เราก็รู้สึกดีใจว่าไม่มีปัญหานะยายถ้ามีอะไรยายก็โทรหาเราเลยอะไรแบบนี้
ก็เหมือนกับที่บ้านนะคะที่บ้านมี เบโซแกก็มาถามนะคะว่าไม่ต้องกลัวนะอยู่ได้
ก็อย่างดีมีแบโซอยู่
มันไม่ใช่แค่เบโซคนเดียวนะคะคือทั้งภาพรวมทั้งหมดในชุมชนด้วยทุกคนก็บอกว่าไม่ต้องกลัวหรอกเพราะว่าคือยังไงอ่ะ เราก็ต้องอยู่กันให้ได้เพราะว่า คือทุกคนก็เข้าใจแล้วตอนนี้ว่า เขารู้แล้วว่าคนที่เข้ามาก่อเหตุในชุมชนของเราไม่
ไม่ใช่คนในพื้นที่ใช่ไหม
ใช่ค่ะไม่ใช่คนในพื้นที่
คุณดวงสุดาและกายานะต่างก็เป็นผู้ที่สูญเสียบุคคลในครอบครัวจากสถานการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นทั้งคู่ค่ะ คุณดวงสุดาสูญเสียทั้งพ่อและปู่ขณะที่กายานะสูญเสียสามีแต่กระนั้นนะคะพวกเธอทั้งสองก็ไม่ได้จมอยู่กับความโศกเศร้าและคับแค้นแต่กลับพยายามทำงานเพื่อรักษาความเป็นพี่น้องกันแบบเดิมเอาไว้ค่ะกายานะยังเล่าให้ฟังเพิ่มเติมอีกค่ะว่า ในหมู่บ้านมีเพื่อนบ้านที่เป็นคนไทยพุทธ
เพื่อนคนหนึ่งชื่อสมพร ตอนนี้เขาอยู่ในพื้นที่ของไพรวันเหมือนกัน แต่ว่าเขาเป็นเกาะ เกาะนั้นเราเรียกว่าเกาะนาหนู มีสองครัวเรือนคนไทยพุทธ ถ้าสมมติว่าเขามีผลไม้ให้คนมุสลิมของเรานี่เขาก็เอาออก บางทีนี่เขาก็เรียกเราไปหาอะไรผลไม้ที่บ้านของเขากิน ชีวิตของสมพรเดียวนี้เขาก็ต้องการอาศัยกับคนมุสลิมมากเลย เราก็ต้องช่วยเขาบ้าง บางทีเขามีปัญหาอะไรอะไรเนี่ยเขาก็โทรมาหากายนะ
ขณะที่คุณสมพรคงบุตรเองก็เห็นว่าตนเองยังสามารถอยู่ในชุมชนซึ่งมีครอบครัวคนพุทธเหลืออยู่แค่2ครอบครัวได้ค่ะ
อยู่เหมือนพี่เหมือนน้องนั่นแหละถ้ามีอะไรก็เขาจะไปบอกหรือว่าถ้าเราไม่รู้เขาจะไปหาที่บ้านเขามีงานมีอะไรนี่เขาจะไปหา มาร่วมงานกับเขาแบบนี้มีงานเลี้ยงงานอะไรก็เขาก็มีไมตรีเหมือนเดิมนั่นแหละ ไม่มีพฤติกรรมอะไรเลย
ความสัมพันธ์ที่เหนียวแน่นแบบนี้ยังคงเหลืออยู่ที่อื่นด้วยนะคะเช่นกรณีของคุณสมโกไสยกานนท์ซึ่งมาจากตำบลบาลออำเภอรามันจังหวัดยะลา เธอผู้สูญเสียสามีที่เป็นตำรวจไปเมื่อราว7 ปีที่แล้วคุณสมเติบโตในสังคมมุสลิมพูดมาลายูได้เข้าใจขนบธรรมเนียมของมุสลิม ความเข้าใจอันนั้นเองค่ะที่ช่วยรั้งน้ำใจของเธอต่อคนในพื้นที่เอาไว้
พี่สมโตนะคะโตมากับมุสลิมเลยนะคะพี่สมไม่รู้จะอาฆาตแค้นยังไงในเมื่อเราสมัยก่อนตอนเด็กๆเราก็อยู่กับมุสลิมมาตลอดแล้วก็เราก็ได้รับการช่วยเหลือนะครอบครัวเราทั้งครอบครัวเลยนะ6คนพี่น้องพ่อคนหนึ่งเราไม่มีแม่ มุสลิมทั้งหมดนะคะที่อยู่รอบบ้านเรานะให้ความช่วยเหลือเรามาตลอดเราไม่มีความคิดอคติเลยจนถึงปัจจุบันนี้
คุณสมได้ระดมกลุ่มผู้สูญเสียมาช่วยกันทำงานเพื่อสังคมชื่อกลุ่มหัวอกเดียวกันแบ่งปันน้ำใจเพื่อสร้างอาชีพและเสริมรายได้ให้แก่กลุ่มผู้สูญเสียด้วยกัน นอกจากนั้นสมาชิกในกลุ่มยังออกไปเยี่ยมเยียนให้กำลังใจคนที่สูญเสียด้วยกันอีกด้วยค่ะ เช่นคุณซีตีนุวารียงมะเกะ เป็นสมาชิกคนหนึ่งของกลุ่ม เล่าให้ฟังว่าเพิ่งจะไปเยี่ยมผู้ได้รับผลกระทบมาค่ะ
วันนั้นไปเยียวยากันที่บานังสตา แล้วก็นิคมเกลองค่ะ ไปเยี่ยมไทยพุทธผู้ได้รับบาดเจ็บคนชรา แล้วก็คนพิการด้วยค่ะ ในวันนั้นที่เราไปเยี่ยมก็ ตื่นเต้นเหมือนกันค่ะเพราะว่า มีการยิงกันข้างหลังข้างหน้า แต่เราก็ฝ่าฟันไปจนที่สุดเขานอนตัวที่ว่าช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ จะเป็น แผลกดทับค่ะเขาดีใจมากที่ว่ามีคนอิสลามอย่างเราที่ไปเยี่ยมคนไทยพุทธเขาไม่คิดเลยเขาไม่น่าเชื่อเลยว่า คนอย่างก็วารีเป็นอิสลามแล้วจะไปเยี่ยมกับคนไทยไปเยี่ยมคนไทยพุทธนะคะเขาดีใจจนร้องไห้ทั้งสองคนเลยค่ะ
จะเห็นว่าบรรดาผู้ที่สูญเสียไม่น้อยนะคะ คือคนที่เป็นห่วงเรื่องความสัมพันธ์พุทธมุสลิม และพยายามผลักดันเพื่อรักษาความสัมพันธ์ที่ดีเอาไว้ ทั้งกายนะ คุณดวงสุดา และคุณสม ต่างมีความตั้งใจที่คล้ายกันค่ะ
ปลุกจิตสำนึกของคนรุ่นหลังนะคะ ให้เขาย้อนกลับไปดูความสัมพันธ์ก่อน แล้วก็หลังเนี่ยให้เขาชั่งน้ำหนักที่อยู่กันยังไง แบบไหนที่เขามีความสุข เขาก็จะได้รู้คำตอบจากตัวเขาเองค่ะ
ตอนนี้เราก็พยายามจัดกิจกรรมในหมู่บ้าน เราจะเชิญคนพุทธมารวมด้วย เช่นงานเมาลิดวันเด็กปีใหม่อิสลามหรือว่าวันรายอแบบนี้ แล้วถ้าสมมุติว่าเขามีเกิดเหตุพายุอะไรแบบนี้เราก็ต้องชวนชาวบ้านไปเยี่ยมเขาบ้างแบบให้กำลังใจเขาบ้าง
ก็อยากให้คนทั้งประเทศนะคะเข้าใจนะคะในเรื่องความแตกต่างในเรื่องศาสนานะคะแต่ว่าในความแตกต่างเราไม่มีความแบ่งแยกนะคะเพราะว่าสมัยก่อนเราก็ไม่มีแบ่งแยกอยากจะให้คนทั้งประเทศนะคะ ให้ความยุติธรรมกับคนมุสลิมพี่สมว่าน่าจะช่วยคลี่คลายในเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นในสิ่งที่ไม่ดีที่เกิดขึ้นณปัจจุบันนี้ได้นะคะ
สำหรับวันนี้ดิฉันอัศรา รัตการันขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในตอนต่อไปค่ะ ขอความสันติจงมีแด่ทุกท่าน สวัสดีค่ะ ร่วมเสริมสร้างศักยภาพเครือข่ายผู้หญิงภาคประชาสังคม เพื่อสันติภาพชายแดนใต้ ให้ส่งเสียงอย่างมีพลัง โดยสำนักส่งเสริมและการศึกษาต่อเนื่อง มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตปัตตานี ออกแฟม สหภาพยุโรป อินเตอร์นิวส์ และสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งนี้ ติดตามรับฟังรายการย้อนหลังได้ที่ www.civicwomen.com ผู้หญิงภาคประชาสังคม